สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะมาเล่นเกมซอฟต์แวร์อย่างเช่นเคยครับ วันนี้ไม่รู้จะเกินเท่าเดิมหรือเปล่าคะแนนที่ผมเล่นนี่สูงสุดเมื่อกี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น ใช้สองอันเหมือนเดิม โอเค เริ่มได้ เริ่มจะร้องไห้บอกหน่อยครับเถิดนะครับ คลิปตั้งแต่ที่ก่อนผมบอกแล้ว แต่คลิปนี้ผมขอบอกอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าแบบแนวเอียง แบบเอียงแบบโอ้จะเล่นเกมแบบ พอถ่ายชาร์จใครอยู่ตรงตูดที่จะกด หลวนรูปบ้านอ่ะ กดเสียบเข้าไปตรงนั้นแล้วแบบเอียงอ่ะ นั่นแหละ ใคร ทำตัวเป็นแบบนี้แล้วเอียงให้มันเต็มหน้าจอได้บอกผมเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ผมก็ทูมูฟ มาตรงนี้ดิ เอ้ย เออ
คือตัก
รอนะครับรอรอรอ เสียงดังเสียงดัง เฮ้ยเอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บ ไม่พิง มานะครับก็เริ่มต่อเลย ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ
พี่สาวว่า
อย่าเสียงดัง เออมาเลยครับ
เนี่ยฉันจะว่า
เป็นคะแนนผมหกแสนกว่าบาทนะครับตอนนี้ อย่า เอาใช้มามันเสียแล้ว
อะไรอ่ะ
สเก็ตบอร์ด
ตามด้วยนะ
โอ้โหหัวคู่ ไม่เป็นไร นี่สูงมาก
แล้วพี่เอาตัวเอ็มไว้ไหน
อ๋อเก็บไว้ไม่ได้ใช้เอาซ่อนไว้
ทำไว้ไหน
ไม่บอก
อืม ตัวสนุกนะ
เฮ้ยอย่าทำดิ เอาใหม่ ไม่เป็นไรเราสู้ไว้เพื่อน แต่แต่แต่รู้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  ต่อไปกระตุกจังวะ ผมไม่ได้เอเครื่องเก่าผมน่ะ อยู่กับน้องของเครื่องสีแดงที่ผมเคยแค่แบบก้นกากอะไรอ่ะ สอน คัดลอกชื่อเอกแบบขั้นเทพอะไรนั่นแหละ ถ้าคุณเห็นก็เป็นผมนี่แหละนะครับที่ผมเล่นอยู่เนี่ย แต่คราวนี้ผมเปลี่ยนเครื่องเลยใช้ได้ครับตัวนี้ที่จริงผมจะใช้ตัว M แต่เครื่องนั้นแต่เครื่องนั้นใช้ไม่ได้เลยไม่ได้ทำนะครับ เลยต้องทำแต่อย่างนั้น แต่พอมานี้ก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ ตกกันหมดเลย
กี่โมง
อ๋ออย่าเพิ่งถามเออ
กี่โมง
อย่าเพิ่งถาม
มาเฮีย จากเขาเลยปิด
จะมาอัดแต่ โอ้เงินเป็นพันแล้วนะครับตอนนี้ โอ้กดอ่าเรียบร้อยครับแต่อีกอันหนึ่งก็กดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เด้งขึ้นแล้วก็เด้งขึ้นแล้วก็เด้งขึ้น แล้วก็เด้งขึ้น โอ้ แล้วก็เด้งขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เด้งแล้วก็ใช้สเก็ตบอร์ด แล้วก็หมุนไม่ใช่ดิเออเออจ้า ดู ดาว
ทำให้โอ้โห
แล้วก็นี่
ทำไมไม่พิมพ์เลื่อนง่ายจัง
เอออีกแล้วอีบ้า มาเมื่อกี้ผมใช้ไปแค่อันเดียวนะคะกุญแจ
สอง
ผมมาใช้สองครั้งครั้งเดียว เมื่อกี้พี่ใช้ไปหนึ่งครั้งเป็นเสียหนึ่งกุญแจไปก็ต้องเสียสองกุญแจ อุ้ยจะจะ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว อีบ้า
ใช่เสร็จแล้วก็สามกุญแจ
ผมจะไม่ใช้เกินสองกุญแจนะครับ
ใช่เลย
อย่าเสือก
เฮ้ยอะไร
ไปไกลๆตีนดิ
เฮ้ย
มาต่อโอ้ยนกฮูก
กางเกงใน จังสีมาไปวิ่งไปโรงเรียน จะไม่ว่าผมไปโรงเรียน ที่ผม
เอ่อทุกคนครับวันนี้ผมก็บอกว่าถ้าผมอยู่อยู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ บ้านหกแปดหกทับอะไรนี่แหละแล้วถ้าคุณเข้ามาในเอื้ออาทรปุ๊บ คุณจะเจอทางซ้ายอ่ะที่มีบ้านสองหลังติดกันนั่นแหละบ้านผม มาอัดน้องผมได้เลยนะครับตามสบายเลย
สามหลัง ร้านหลังหลัง หลังน้องพิมพ์ด้วย
เกี่ยวสัตว์ ท้ามาจัดการน้องผมเลยนะครับเพราะคุณรู้นะครับถ้าคุณกล้ามาตีน้องผมเลย
บอกพ่อ
บอกเลย พ่อยังเป็นขี้เมาอยู่เลย
ฮะ
พ่อยังขี้เมาอยู่เลย เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งไหม
ไม่
คุณจะให้ผมเล่นอีกตาหนึ่งไหม
ไม่
อย่าเพิ่ง ถ้าอยากให้ผมเล่นก็ มาจัดไป อย่าจัดกันมาเลย เอาสเก็ตบอร์ดไหนดีวะ
สกิตุ๊ดสกิตุ๊ดทำไมไม่เปลี่ยนตัวสักที
มัน ไหนวะสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
ตัวนี้มันเท่ตรงไหนอ่ะ
มันสเก็ตบอร์ดอะไรอ๋อฉลามอ๋อไม่ใช่นี่ อืมกากมากต้องเอานี่เว้ย
หมดได้นะนะอันใหม่นะ
มันเอาเก่าแล้วมันเก่าแล้วมันมาตั้งนานแล้วนะ
แล้วอันอื่นล่ะ เก่าเก่า
เฮ้ยไหนวะที่มันจับ
ฉันก็เจอแล้วนะ
เอานี้แล้วกันนะครับก็ซื้อเลย เอานะ เหลือหนึ่งล้านอ่ะ มา เอามาคืนละ
ว่าอะไรไม่ได้
เอาอีบ้า จู่มันก็ตายบ้าเอ้ย
พี่พิมโกงหรือเปล่า พี่พิมบอกเขาว่าพิมโกงใช่ไหม ใช่ไหม
อย่าพูด ผมไม่ได้โกงนะครับ ผมเก็บเอาเป็นชาติแล้ว นี่สเก็ตบอร์ดถึงเท่ หลบได้กระโดดขึ้น
มันใจเย็น
หลบได้ แข่งกับกูไหมล่ะ
มันต้องแบบนอนมันต้องแบบนอนอะ
ต่อยกับกูไหม
นะ
ต่อยกับกูไหม
ไม่ จะ
อ๋อ
ตดใช่ไหม
ไม่ใช่เว้ย
ออกมา
ก็นี่ไง เดี๋ยวครั้งเดียวผมก็จะเลิกแล้วครับอุ้ยตายตายตายอุ้ยจะจะจะ ไม่เป็นไรก็ยังไม่ตายอีกครั้งหนึ่งเว้ยเหลือครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย
ทำไมไม่เก็บนก
อย่าเสือก นี่เทปลา ฟับอะจวบอะเจี๊ยบอะจิบอะจืบฟับจวบมั่ว นะครับโอ้โหโอ้โหครับมุดรูขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าอีกครั้งหนึ่งขึ้นฟ้าลงกระโดดลงก้มขึ้นฟ้าตีอุ้ยเกือบตายอุ้ยขึ้นได้หลบกระโดดกระโดด กระโดดเออตามไม้ตายหาเลย เออ
อะไรนะ
เออก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย